สวัสดีครับนำเสนอผ้าถุงสวยๆกันอีกแล้วนะครับ ผืนนี้เป็นซิ่นตะล้อนะครับ สีออกครีม สีขาวงาช้างนั่นเองนะครับ สีหวานละมุนเลยนะครับ คลาสสิกมาก ตัวเอวซิ่นต่อด้วยสีแดงและสีขาวนะครับ ต่อเพื่อความงดงามนั่นเอง ตัวสีซิ่นก็จะออกสีครีมครีมครีมมี่เลยนะครับ ส่วนเชิงซิ่นเป็นลวดลาย 12 หน่วยตัดนะครับ เป็น การทอยกจกยกนะครับ ให้สีสันโดดเด่นมากเลยนะครับ อัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะส่วนเชิงจะเห็นเป็นลาย ริ้วๆนะครับ สวยมากเลยนะครับ เรียกว่าสร้อยสาสีขาวนะครับ เหมือนใส่ลูกไม้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นลักษณะของการทอยกขึ้นมา สวยมากเลยนะครับ อัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผืนนี้ 1,800 บาทนะครับ ทักมาจับมาจองมาบอกความเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน 1,800 บาท ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ